อ่ะ เออแสงมณีกับเมืองไทยนะครับแสงมณีกาดมวยยังไงเมืองไทยทำให้ดูเอาหนึ่งสองสามแม่ง
นี่ก็ต้องกิน
ฝีมือ <laughs> เตะซ้ายโยกครับนี่แสงมณี <laughs> เออผีดิบยังไงผีดิบเออผีดิบเดินยังไงเออทำไมมันเออแสงมณีมันถอยสิบ่ เออแสงมณีมันสลับขาที่ล่ะ สลับขาแสงมณีมันสลับขายังไงอ่า เออคือยัดคือเดี๋ยวพุทธกาศเว้ยสลับขาพุทธแสงมณีโยกโยกเตะซ้ายยังไงเตะซ้ายมาบเตะซ้ายเตะซ้าย อ่า อ่ะแล้วเมืองไทยเดินยังไงกัน ผีดิบเดิน เออ
นี่เดินอย่างเงี้ย
เออเดินอย่างนี้เออแสงมณีโยกอ่ะแสงมณีโยกโยกแสงมณีโยกเตะซ้าย แสงมณีโยกแสงมณีโยกแสงมณีเตะซ้าย พ่อใจว่าคือยัดคือเนี่ย แสงมณีมันโยกสิบ่
โยกสิ
โยกยังไงก่อน โยกสิเล่นป่ะ
มันโดนไหม
เออโยกไงอ่ะโยกไงนะโยกหน่อย อ่ะโยกโยกแสงมณีโยกแสงมณีโยก <laughs> คือเดี๋ยวว่า
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้องแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้